สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของพ่อรีนะคะพ่อรีฝันคักฝันแน่ฝันว่าพยาธิออกจากโตเต็มโตนะคะ มั่นใจอายุนะคะ ไปเบิ่งไปชมน้ำกันอายุพ่อรีเป็นเลขตัวใดนะคะ
เอารับเลยจ้ะ
พ่อรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับมื้อนี้งานไงงานสร้าง
เสียงดี
แม่ได้มานำคือเว้าแห้งแท้
เอ้าคนเสียงดังอยู่แล้วเนาะ
บัดหาสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นั่นนะเนาะ
แต่เก่ากันมีน้ำมันคนมันอยาก นั่นอยู่เด้
เฮ้ย
คันแม่นรถก็ออกแห้งเติบอยู่เด้
มันมีหัวเสียเนาะ
แม่เอาสัมภาษณ์เองซะนั้น
มันมีหัวเสียมันมีหัวเสียนะครับนะ
ได้ยินว่า พอลี่ว่าฝันคักฝันแน่เด้
อืม
คันผู้ใดบ่ได้มานี่เสียใจมันจมหาแต่มื้อเช้าแล้วเพิ่นว่า
อืม
จมหาผู้ใด
จมหาทีมงานนี่แหละค่ะ
จมหาทีมงานนี่ล่ะ
โอ้ มาบ่เนาะเตีย
แม่น
ถ้า
ทางนี้สามารถเอาแต่ยามมันบ่ดีสิ
ขันย้ำมันสิถือไปยังบ่พากันมาเตีย
คันยามเป็นตาถือบ่มาเด้บัดนี้
แสดงว่าเพิ่นจมหาพวกหนูได้มา
สร้างมาเถอะ อืม
ปานว่ามีทรายพายกระซิบเนาะ
อืม
ฝันจังได๋พ่อเว้า
คุณได้สิทธิ์นั้นทันทีเริ่มนะ
เว้าเรื่องฝันดีนี่ฝันว่าพยาธิออกจากตัวเจ้าของ
ฝันบ้างเลยครับ
โอ้สุดยอด
อืมนี่แหละ
ฝันดี
แม่นบ่
ได้ยินแต่พ่อว่าผู้ใดสิกินอิหยังก็กินเนี่ยสิมาฝันแล้วสิรับบ่
แม่น
เออ
ผู้ใดสิเบิ่ง
ได้
แม่นแม่น
คลิปก็กินข้าวกินน้ำซะก่อน
อื
ฝันว่าเจ้าของนั่งอยู่
ม
อืม
ค่ะ
ว่าผู้ใดมาเฮ็ดถ้วยมาม่าขวมอยู่ข้างเจ้าของนี่ซั่นเด้
จ้า
อืม
เลยกำออกแล้วก็ทิ่มออกไป
อื
กำสองเที่ยนี่ล่ะทิ่มออกไป
ม จ้า
บัดเดียวเมืองแล้วเส้นมาม่าหยังมันคือจังตีงได้ย่างเลย
อืมพยาธิ
พยาธิ
อื
เอาบัดอยู่นำตัวกูคือมีนำขาน้ำหยังคือมีแต่แค่เจ้าของก็ใส่ขาสั้นเนาะ
ม อา
อืมครับ
ปัดออกเอามันคือหลายช่วงหลายแท้ปัดออกแล้วเลยกำเอาที่ปัดออกเอาไปทิ่มไว้หลัง
ป๊าดฝันดีคักอะ
แล้วบัดนี้เลยว่า เฮ้ยคือมันเข้าดาเข้าก้นกูแล้วมันคืออยู่ใกล้กูเสียซั่นนี่ ก็เลยเอามือล้วงเข้าไปทางหลังหรือจกหมองน้ำหัวกางเกง
อื
ค้ำไปไปถือซ้ำตัวซ้ำนิ้วก้อยนี่
ม
ปัดข้าอยู่ดาเจ้าของดึงออกมา
อืม
ดึงออกมามันก็เป็นสีมึนๆนะจังน้อย ดึงออกมาบัดเป็นไข่มันออกมานำซ้ำหน่วยไข่นี่
ปลาตัว
อ
มันนี่เป็นคือจัง
ไม่ใหญ่แท้
ื ม
มีจุดใหญ่เป็นสีดำสีขาวสีเทาสีหยังนะมันแบบว่าคือจัง
มันเขียนจั่งซี้บ่ลุงพยาธิเขียนแบบนี้ไหมคะ
แนวมันหุ่มอยู่ คือจังแนวมันหุ่มอยู่มันหลุดออกมา
อ
จ้ะ
เป็นขึ้นหืน่วยไข่นี่ป๊าดก็ยอมมันไปฟักไข่อยู่ในนี่บ่แม่นคักพอแห้งสิอยู่
ม ดี
ในท้องกูนี่ซั่นนี่
พ่อบ่อ้วกแตกอ้วกแตนบ่พ่อตื่นขึ้นมา
เอาเดี๋ยวนี้บอกเขาเลยสั่งไว้เลยมึงอย่าซื้อมาม่ามากินเด้อ
โอ้มันภาพมันติดตาติดอืม
แม่น มันเป็นคือจังมาม่ามันใส่น้ำแล้วมันบวมมันเปๆออกเห็นไหม
จ้ะ
ค่ะ
เลยบอกโอ้ยตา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 ย
ฝันว่าพยาธิออกตัวออกจากตัวนี่ฝันดีพอดี
เพราะว่าจนในเบื้องนี่แหละมันแม่นแนวดีหรือบ่ดีเขาบอกว่าดีอยู่ว่าโรคไข้ออก
ดี โรคภัยออกถ้ามันเป็นโรคเป็นภัยก็สิหายถ้าบ่มีโรคมีภัยนี่ก็สิมีโชคใหญ่ ถ้าบ่มีโชคใหญ่ก็
ยามะเร็ง
อายุเต็มๆล่ะอายุเท่าใดพ่อ
อายุนี่ เดี๋ยวนี้มันเต็ม67มันสิเข้า68
พศใดพ่อ
เป็นบ่เป็นกับกันแม่มันเลย
พ.ศ. 2500
เป็นบ่เป็นก็กินกันไว้
เข้า 68 เด้บัดนี้
พศ 500
อืม
ครับ
ความยานนะ
พศ พศเกิดเนาะ
ก็แม่นปกติกันพอลีนึกไว้ในใจนี่
เฮ้ยตกซ้ำ
คิดว่ามันจะเป็นจังได
คิดว่า
สิเ
68 68 ไอ้ 68ครับเป็นอายุ
ป็นอายุบ่ อืม คิดไว้นี่สิเป็นอายุ
คิดว่า 68 98 เดี๋ยวนี้
กินก็แพงโพดกระปุกละ700-800พู้นแหละ
6898
ครับ
อืม จะเอามาขาย
เพราะว่า6กับ9ตัวเดียวกันเนาะ
คนที่เป็นมะเร็งก็จะกินแบบนี้กันนะ
ครับคิดว่า68 98
เจ้าก็อยู่ได้อีกเรามือ ก็เลยเสือ
ค่ะเป็นหนูหนูเร่งใส่อายุเลย
หลังจากกัน ที่ว่าฝันพยาธิออกแล้วบัดนี้ มาฝันว่าเอิ้น หมอรวยเอิ้นคนฮู้จักหน้านี่แหม
จ้า
อืม
มากินงานวันเกิด
อืม
มาเป็นงานวันเกิดม่วนหุ่มๆอยู่หน้าบ้าน
วันเกิดพ่อ
ครับ นี่ล่ะว่าเอิ้นเขามากินงานวันเกิด
อืม เพิ่นย้านนั่นย้านลืมว่าอายุบ่ก็เลยฝันว่า
สิแม่นอายุ
ย้านลืมว่าอายุก็เลย
คิดว่า
ก็เลยว่ามากินงานวันเกิดติ
อื
แม่น
ม
มาฝันซ้ำว่าได้กินงานวันเกิดกัน
ป๊า
ครับ
ด
ยังว่าฝันถือว่าฝันดีทั้งสองอย่าง
ถือว่าฝันดีแล้วเว้าก็เว้าเด้อคลิปนี้มันซ้ำหางเดียวเลยเดะนี่ แม่นบ่บ่มีอีกเด้เนาะ
ครับบ่มี
มันสิเน้นก็เน้นอายุแล้วเนาะ
บ่นะ เนาะเน้นอายุแล้ว
แต่ว่าแนวมัก แนวอันเลขกระซิบมันบ่ขาดจักเที่ยนี่คือว่ามักอันนั้นนำอยู่ เลขกระซิบ
อัน ลุงเฮงบ่ได้สัมภาษณ์เนาะเล
เลขกระซิบนี่คือเลขบ่ได้ฝัน
ขกระซิบนี่ตัวใดก็พ่อ
ไอ้128
แม่น
128เลขกระซิบ
ครับ เลข
เลข
128
ได้ยินกับหูขึ้นเลยแต่ว่าตื่นขึ้นมานั่งแล้ว
เลขกระซิบเพราะว่าลงคลิปนั้นแล้วลงคลิปนี้อีกเดี๋ยวพี่น้อง FC ลืม
แต่ว่าเดี๋ยว ฝันมาพยาธิออกนี่ว่ามั่นใจมาทางอายุพี่ละบัดนี้
แล้วพ่อได้ซื้อสลากกินแบ่งไว้บ่ฝันดีว่าพยาธิออกบ่แม่นพ่อสิถูกรางวัลใหญ่บ่
มันนั่นว่าสิพาเขาไปเช็กกันเกี่ยวกับอันเงินหมื่นเพิ่นจั่งค่อยสิไปหาซื้อพร้อม
จ้า
แพงยา
สรุปว่าบ่ทันได้ซื้อเลขไว้จักโต
ถ้าเป็นยาพวกมะเร็งมันแพงเลยนะ
ยังบ่ซื้อไว้จักตัวครับ
มันมีสองประโยคเนาะ
บ่ว่าจะก็จะเอามาขาย
ครับ
คันซื้อเลขไว้แสดงว่าสิถูกรางวัลใหญ่
แบบนี้ ก็จะเป็นกลุ่ม
หนึ่งนะ
มัน
สองบ่ได้ซื้อเลขบ่ได้หยังเลยแสดงว่าเลขสิออกอายุเพราะว่าฝันว่าพยาธิ
คนเป็นมะเร็ง
อีกอย่างหนึ่งฝัน
ออกจากโต
คนรวย
ว่าพยาธิออกนี่คิดว่าคือแม่นเลขกระซิบมันเข้าซั่นเดะ
กินหยังก็บ่อยู่ดีคนเลยเฮ็ดยาออกมา ก็เลยมากิน
อ๋อเลขกระซิบนี่เป็น 128
ความหมายครับ คือบอกเลขกระซิบไปแล้วนะ
น้ำมันยา
128
ครับ
คันตัดนี่ก็ 12 18
ตัดก็เป็น 12กับ18 28
28
นี่ล่ะคือแม่นเลขตัวนี้เข้าซั่นเดะ
ได้สามคู่ นี่เป็นเลขตัวนี้เขาบ่ติ
ครับพอบอกกันนี่ไปแล้วมาฝันพยาธิออก
เพราะว่ามื้อนั้นพ่อว่าลงคลิปอันใดก็บ่มั่นใจเท่าเลขกระซิบเพราะเลขกระซิบเข้า 6งวดซ้อนแล้ว
ครับ ครับ
งวดนี้เพิ่นก็มากระซิบเลขกระซิบนะเป็น128สำหรับเลขพอลี่ฝันว่าพยาธิออกจากตัวนี้พอลี่เกิดพ.ศ.
ครับ
2000 500อายุ68ปีโตกันคือ98เลขกระซิบนะเฮาลงไปแล้วคลิปแรกแต่ว่าคลิปนี้พอรีว่า เพิ่นมักเลขกระซิบเพราะว่าลงเลขกระซิบไปแล้วก็ฝันว่าพยาธิออกจากตัวหรือว่าเลขกระซิบเขาแล้วคือ128ตัดให้12 18 28นะคะ บ้านในลอตเตอรี่จักใบ
ยังครับ แต่ว่าถือว่าฝันดีอยู่นะ
ฝันดี คันฝันว่าพยาธิออกตัวนี่สิมีโชคใหญ่
อืม
ได้เปิดให้ด้วยจ้ะแป๊บนึง
สิมีโชคใหญ่
จนขี้เดียดเท่าเดี๋ยวนี้พู้นแหล้ว
ออกหลายคักแล้วน้ำโตกับเต็มเลยว่ะพ่อ
อืม คิดพ้อก็ยังขี้เดียดอยู่แม่นบ่
แม่น คือจั่งถ้วยมาม่าเหี่ยคว่ำอยู่ข้างตัวเจ้าของนี่แหม
อืม
กำออก
มันสิเคลื่อน แม่หยังก่อนเข้าไปสัมภาษณ์แม่นั่นไหม
มีบ่คนฝันจั่งซี้
โอ๊ยบ่เคยเห็นบ่เคยได้ยินติ
แม่
ผมก็บ่เคยได้ยินเลย
เพ่นฝันว่า นอนขึ้นบ้าน เต็มบ้านในกวาดจังใดก็เนี่ยมันออกเลขบ้านอันนี้พยาธิออกน้ำตนน้ำโตเต็มโตเต็มอย่างนี่มันก็สิบ่ออกเลขอายุบ่พ่อ
คิดว่าสิแม่นอายุเดะ คิดว่าครับ
เนาะ เนาะ
แต่ว่าผมคิดว่าเป็นอายุ
เนาะ
ก็คิดว่าเป็นอายุกัน แต่ว่าสิซื้ออั่น
น่าจะเปิดไหนจ้ะ
6898ความหมาย
นี่เป็นน้ำมันงา
มั่นใจ6898
ครับ
มันงา จ้ะอันนี้เม็ด
อายุก็สิอยู่สองตัวนี่ล่ะ
เลขกระซิบนี่บางครั้งมันก็เป็น3ตัวท้าย
เอาแม่จะเปิดให้บอกมันเป็นใสๆน้ำมันงา
3ตัวหน้า3ตัวหลังเนาะว่าเนาะ
แต่พักหลังมานี่สิมาออก
ฮะ
เป็นเลขล่าง
มันมีแค่ 30 เม็ดเองเลยจ้ะ
แม่นงวดว่า
คิดว่า
มันซื้อเป็นเจ็ด
หันเลขกระซิบนี่มันเป็น370เลขออก37ล่าง
ก็ย้านเป็นเลขล่างคือกัน ครับ
นะคะ งวดนี้มันเป็น
บ่โดนดอก เต็มที่ก็อาทิตย์หนึ่ง
128นะคะเลขกระซิบ
อันละสามอันละสองอันดำดำมาสามอันดำดำสองอันใสๆนี่สาม
ตัดให้ 12 18 28นะคะเพราะว่าเขามา 6งวดแล้วเลขกระซิบนะคะเราต้องตัดหน้าตัดหลังนะคะ
กินเช้าเที่ยงเย็น
สำหรับพอลี่ฝันว่าพยาธิออกจากโตเกิดพ.ศ.
บ่เคยเบิดไว้อยู่จ้ะ
2500 อายุ68ปีโตเน้นเพิ่นมักเลขอายุคือ 68โตกันคือ98กันกลับหัวมันบ่
บ่ได้หากินแล้วหนู
คือเข้า
ค่ะพ่อ
68ล่ะครับผม
อันนี้มันสิไปอยู่ในมันสิล้างพวก
นะคะ ว่าไปใส่เพิ่น
ครับ
ในเลือดไหมจ๊ะ
มั่นใจ68อายุนะคะ98 แค่โต
68
คิดว่า
กัน
งา
6898 นี่ล่ะ
งา
68 98
น้ำมันงาจ้ะ
ฝันดีค่ะ
จ้ะ อันนี้ก็พวกสารอาหารจากผัก
พยาธินี่ค่ะสิเปรียบเทียบไปมันคือหนอนเด้อเนาะ
อืม
เนาะพ่อเนาะประโยคนึงมันคือหนอน
ครับมันคือหนอน แม่นครับ คล้ายๆกัน
ประโยคนึงมันสิคือหนอน
จ้ะ
โอ๊ย ออกมาจนเป็นตาย้านพู้นเดะ กว่าสิย้านนี่ตอนมันไข่มันออกมา
กระปุก ละหนูซื้อเป็นเศษเลยจ้ะ
มันหลุดผุดออกมานี่ป๊าดเป็นตาย้านคัก
ซื้อเป็นเศษ
เป็นตาย้านยังแบบว่า
ฝันแต่มื้อใดนี่พ่อ
บ่แม่นได้มื้อสองมื้อนี่
ฝันจำได้ครับจน
เป็นยั้วเยี้ยๆอยู่ในอั่นไข่ใหญ่ๆนั่นแหม
มื้อที่หนูเอาบักเขียบมาบ่ทันฝันเลยเนาะ
ครับครับ
อยู่ในลอตเตอรี่บ่แม่น
ยังได้ถามมาโอ๊ย ผู้ใดเอาอั่นบักกะต่ายมายามย่าคือมายามช้ากว่าหมู่
เอาบ่แม่น บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น บ่แม่นบ่แม่นจ้ะ
สิมีแนวใส่ให้บ่น้อผู้ใดเอากระต่ายมายามย่าน้อ
บ่มื้อนั้นฝนตก พ่อบ้านเพิ่นว่าอั่น เอาบักเขียบไปให้เขาเจ้ากินแหน่เฮากินบ่ทันมันก็เน่าเอาไปคนกินได้บุญหนูก็เลยว่าเดี๋ยวสิไปให้พ่อ
อ๋อ
แล้วแม่นอาจารย์เมาบ่น้อน่ะ
ลี ใช่
อันนี้ยางมัน
บ่แม่น
บ่ บ่คือ
พ่อใหญ่เมาแล้วบ่ไปเป็นบ้าแต่ว่าไปรับจ้างเกี่ยวหญ้า
อืม
เพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นส่งเที่ยงๆตัว
เดี๋ยวนี้เพิ่นท่องเที่ยงเด้ไปเกี่ยวหญ้าได้เห็นอยู่
ต้องเพียงๆเลย อืม
เพิ่นไปนำยายบีไหม
แม่บ้านก็บ่ทันฝัน
อืม
บ่ฝัน
ลูกบ้านก็บ่ทันฝันบ่พ่อ
เป็นบ่ฝันอีหยัง
ลูกชายก็ฝันอยู่แต่ว่า ลูกชายฝันมา ผมไปทางไหนบุกับพ่อขี่รถคันนี้ล่ะไปขึ้นไปสูงสูง รถคัน
อืม
มันว่าบ่ได้ว่าหมายรถคันนี้หรอกมันว่า คือสิแม่นรถคันนี้ล่ะเพราะว่ามันขี่ได้คันเดียว
อืม
ผู้ใดล่ะนะ
ลูกชายใหญ่
หมอก็สิถามหาลูกหาผู้นั้นผู้นี้ฝันเพราะว่างวดนั้นที่มันออกเลขบ้าน94ฝันเบิดเฮียนเนาะฝันเบิดเฮียนเนาะอู้เขาเฮียน
ลูกชายใหญ่ ลูกชายน้อยไปซื้ออันเลขอันนั้นมันออกอิหยังก่อนล่ะ
ผู้หนูบ่ได้มาสัมภาษณ์
เพิ่นฝันเกี่ยวกับรถคันนั้นคันที่จอดอยู่
อา
คันนั้นมัน6 6หยังก่อตุ้ย
เลขเล่าจ้ะ
บ่คันนั้นมัน6หยังก่อ
58
อ้าวให้
อ๋อ
FC ส่งหมานกับแนวทางของพ่อลีเด้อค่ะ
มันก็ซื้อเลขเล่ามันออก6